แม่ทานข้าวทานน้ำแม่ เห็ดมาจาก ยโสธรนะคะ ขอบุญกุศลเด้อ
เก็บเอง
ทานข้าวทานน้ำแม่เขาหามาเออเขาหามาให้แม่ไปด้วยกันนั่นแหละไปส่งลูกชายพระ
เก็บเองแกงเอง
ก็เลยแวะเข้าป่า สาธุ กินของเขาก็ขอเขาคิดสิ่งใด สมปรารถนาเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีสาธุโมทนาสาธุ สาธุ มากินด้วยกันเด้อค่ะ
มาจ้า กินข้าวกับคุณยายค่ะ
อืม
แกงเห็ดนะคะ ไปแบบไม่ทันตั้งตัว
อืม ค่ะ มามามา
เห็ดรวมนะคะ แล้วก็แจ่วปลาร้าค่ะ
อืม
คุณยายอยากกินตำแจ่วแล้วก็ผักต้มค่ะ มื้อเช้าง่ายๆค่ะ คุณยายชอบแบบนี้นะคะ มากินด้วยกันนะคะ
มามากิน
อ่ะเจ้าภาพกินก่อนเลยค่ะ เจ้าภาพ
เห็นแม่กินมือสุกหัวเราะอีก
นอนหลับสบายไหมคะเมื่อคืน
โอ้หลับมันตายค่ะ
โอ้เนาะ อ่ะกินเลยค่ะกินเลยคุณยายกินเลยค่ะ
ขึ้นลงขึ้นลง ป้าเอ๋ อืม
สมุนก็มานั่งเฝ้าคุณยาย
น้องนายจากกินแบบยายมันเหิน แซ่บมากๆกินแบบลูกทุ่ง เดี๋ยว ก็เอาช้อนมาเถอะลูก กินปลาร้ามัน
ช้อนแจ่วได้อยู่ค่ะ กินเลยเพราะว่าเรากินสองคน
อืม อืม เบเกอร์
แซ่บไหม อืม ยายชอบกินค่ะ แกงเห็ดน้ำพริกผัก เห็ดรวมค่ะ
กินแบบนี้เลย
ไปเมื่อวาน มีเวลาเก็บแค่แป๊บเดียวได้มาอยู่แกงหม้อนึง กินกันสองแม่ลูก <laughs> แล้วก็
อืม
ตักแบ่งให้ญาติผู้ใหญ่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยายหมูด้วยนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ